สวัสดีครับพี่น้องนี่คือผลงานการเทรดบิตคอยน์วันอาทิตย์นะครับ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับกำไรก็ ห้าร้อย กว่าบาท ลงทุนหลักพันนะครับกำไร ห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่า win rate สูงนะครับ นี่แหละครับ การเทรดที่มีคุณภาพ ลงทุนน้อยก็สามารถทำกำไรได้นะครับทำให้ดูว่าไม่ต้องลงทุนเยอะ แต่ว่าถ้าลงทุนเยอะมีเงินลงทุนเยอะกำไรก็จะเยอะตามสัดส่วนนะครับทำให้ดูว่าลงทุนหลักพันก็กำไรได้เหมือนกันในการหารายได้เสริม สองพันยี่สิบสี่ หรือเป็นอาชีพเสริมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากเทรดเป็นอยากหารายได้แบบนี้นะครับ ทักมาที่ทางเพจเทรดสร้างชีวิตนะครับ หรือทักมาทางช่องทางการติดต่อของอุดรพารวยลูกศิษย์พระพุทธเจ้าได้ทุกช่องทางนะครับ ทุกแอปทุกสีนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการเทรดทุกคนนะครับ ใครที่เทรดมานานทั้งมือใหม่มือเก่านะครับ เทรดมายังไม่เคยทำกำไรได้มีแต่เติมพอร์ตนะครับ แล้วก็วิ่งหาเรียนที่นั้นที่นี้อยู่นะครับ ยังไม่ประสบความสำเร็จ มาที่ทางเพจนะครับได้เลยนะครับ ยินดีที่จะแบ่งปันนะครับ โค้ชมีประสบการณ์เทรดมาแล้ว สี่ ปีนะครับ มีประสบการณ์ที่จะถ่ายทอดให้นะครับ ถ่ายทอดแบบตั้งแต่พื้นฐานจนถึง วี ไอ พี ครับ เรียนจบแล้วเทรดทำกำไรได้แน่นอนรับประกันคุณภาพนะครับ ขอให้มั่นใจเชื่อใจในคุณภาพของทางโค้ชนะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ